SSF RMF แตกต่างกันยังไง แล้วเราควรซื้อเท่าไหร่ ซื้อตอนไหนดี ถ้าดูคลิปนี้จบเนี่ย แล้วจะได้คำตอบครับ สวัสดีครับ ผม Winner Thunthorn นี่คือรายการ Money Tip ที่จะให้ความรู้และทริคดีๆ เกี่ยวกับเรื่องการเงินและการลงทุนนั่นเอง วันนี้มาดูกันครับว่าตัวกองทุน SSF กับ RMF เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง คือเราจะต้องรู้ก่อนเรื่องหนึ่งครับว่ากองทุนณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่หลากหลายเป็นพันกองทุนเลยครับ แต่ว่าจะมีอยู่ สอง กองทุนที่เขาทำออกมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องการลดหย่อนภาษีนั่นเอง ก็คือตัว SSF กับ RMF ครับ แล้ว สอง กองทุนเนี่ยมีความแตกต่างจากกองทุนเก่าเมื่อก่อนนะครับ ตัวที่เราเรียกว่า แอล ที เอฟ ตรงที่ตัว แอล ที เอฟ เนี่ยสมัยก่อนนะจะ จำกัดเฉพาะลงทุนแค่สินทรัพย์บางประเภท แต่ว่าถ้ามาเป็นตัว SSF กับ RMF เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ได้ สามารถที่จะเลือกความเสี่ยงที่เหมาะสมกับตัวเราได้ด้วยนั่นเอง นี่ก็คือเป็นข้อดีของกองทุน SSF กับ RMF นะฮะตัวอย่างอย่างของผมนะ คือผมก็มีเงินเดือนประจำแล้วผมก็ต้องการที่จะลดหย่อนภาษีเหมือนกัน ผมก็จะเลือกซื้อกองทุนที่เหมาะสมกับตัวผมแล้วก็ความเสี่ยงอย่างเช่น ผมก็ลงทุนในหุ้นหุ้นต่างประเทศแล้วก็ทองคำแบบนี้เป็นต้นนั่นเองครับ มาดูกันต่อครับว่าเจ้าตัว SSF กับ RMF เนี่ยมีความแตกต่างและก็เงื่อนไขเนี่ยเป็นยังไงครับ มาดูกันพร้อมๆกัน SSF กับ RMF เนี่ยมีข้อที่เหมือนกันและแตกต่างกันยังไงกันบ้างครับ ผมจะไล่ให้ทีละข้อเลยครับ อันดับที่หนึ่งเลยก็คือตัว SSF เนี่ยลงทุนได้ในสินทรัพย์ทุกประเภทเลย อย่างที่เราสนใจอยู่ยกตัวอย่างเช่น ลงทุนในหุ้น ตราสารหนี้ อสังหาริมทรัพย์ หรือทองคำแบบนี้ครับ ซึ่งตัว RMF เนี่ยก็จะลงทุนในสินทรัพย์ทุกประเภทได้เหมือนกันนั่นเองครับ มาต่อข้อที่สองครับก็คือสามารถซื้อได้สูงสุดคือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยคือไม่เกิน สองแสน บาทต่อปีนั่นเอง อันนี้ก็คือของฝั่ง SSF นะ คราวนี้ลองมาดูของ RMF กันบ้างครับ ส่วนของ RMF เนี่ยก็คือซื้อได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เหมือนกัน แต่ไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อปี เราสามารถที่จะซื้อได้สูงสุดถึง ห้าแสน บาทเนี่ยเยอะกว่าตัว SSF นั่นเองครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาทำมาเพื่อให้สำหรับคนที่ต้องการจะออมเงินในระยะยาวเพื่อการเกษียณนั่นเองฮะ มาต่อข้อที่สามครับก็คือระยะเวลาในการถือเนี่ยถ้าเป็นของ SSF เนี่ยก็คือต้องถืออย่างน้อยเนี่ยคือ สิบ ปีนับจากวันที่ซื้อของ RMF เนี่ยระยะเวลาในการถือเนี่ยคืออย่างน้อย ห้า ปี แต่ว่าเขามีเงื่อนไขครับเขาวงเล็บไว้ก็คือเราจะเอาเงินออกมาจากกองทุนเนี่ยคือต้องอายุเกิน ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปนะอันนี้ก็คือเงื่อนไขของเขานั่นเอง อันดับที่สี่คือ เงื่อนไขข้อสุดท้าย ของ SSF ก็คืออยากจะซื้อปีไหนหรือไม่ซื้อปีไหนก็ได้ อย่างเช่นผมอาจจะซื้อปีนี้แล้วปีหน้าเนี่ยผมอาจจะมีภาระกู้บ้าน ภาระทางอื่นๆเนี่ยแล้วไม่สะดวกที่จะซื้อกองทุนเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ครับ เงื่อนไขข้อนี้คือเพิ่มการยืดหยุ่นให้สำหรับนักลงทุนนั่นเองครับ มาลองดูของฝั่ง rmf กันบ้างครับ คือของเขาเนี่ยจะต้องซื้อสม่ำเสมอทุกปีครับ แต่เว้นได้ไม่เกินหนึ่งปี หมายความว่าถ้าวันนี้ปีนี้ผมซื้อ กองทุน rmf อยู่ ปีหน้าเนี่ยโอเคผมอาจจะไม่ซื้อก็ได้ แต่ถ้าปีถัดไปเนี่ยผมไม่ซื้อต่อต่อเนื่องกันเนี่ยสองปีขึ้นไปเนี่ยก็จะถือว่าผิดเงื่อนไขเขา ตรงนี้ก็คือถือว่าสัญญาเนี่ยเป็นอันยกเลิกแล้ว พอเรารู้ความแตกต่างระหว่าง SSF และ rmf แล้ว ทีนี้มาดูกันต่อครับ เรื่องอัตราภาษีเงินได้ว่ารายได้ต่อปีเนี่ยเราอยู่ในเกณฑ์เท่าไหร่ คือโดยที่ผมจะแนะนำให้เราดูจากเรทในการเสียภาษีเนี่ยต่อปีนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามาดูเรทแรกคือรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราจะได้รับการยกเว้นภาษีนะ แต่ว่าถ้าเราอ่ะสนใจในการลงทุนระยะยาวแบบ SSF หรือ rmf เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกลงทุนได้เหมือนกันครับ ก็ถือว่าเป็นการเพื่อรับผลตอบแทนในระยะยาวนั่นเองครับ อันดับถัดไปก็คือ สามแสน บาทต่อปีเนี่ยจะเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าแสน บาทต่อปีเนี่ยจะเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถัดไปก็คือตามขั้นบันไดเลย อย่างของผมเนี่ยยกตัวอย่างคือผมจะอยู่ในเรทหนึ่งล้านบาทต่อปี ผมจะโดนภาษีเนี่ยคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งพอเรามาดูตัวอัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ผมก็จะมานั่งคำนวณแล้วว่ารายได้ผมเนี่ยลบกับค่าใช้จ่าย แล้วก็ลบกับค่าลดหย่อนต่างๆ แล้วต้องเสียภาษีเพิ่มเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกและว่าจะซื้อ SSF หรือ rmf เนี่ยตามวงเงินเท่าไหร่ดี อย่างยกตัวอย่างของผมนะ ตอนเนี้ยคือผมก็จะซื้อเต็มแม็กเลยคือ สองแสน บาทต่อปีครับ อย่างที่เขาให้มา เพื่อที่จะได้ลดหย่อนภาษีตรงเนี้ยให้ได้คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองครับ อารมณ์มันเหมือนกับผมได้เงินคืนมาเหมือน cashback เลยครับ จากการที่ผมซื้อกองทุนแล้วได้รับลดหย่อนภาษีตรงนี้นั่นเองครับ สำหรับหลายๆคนอาจจะสงสัยอยู่ว่า SSF หรือ rmf เนี่ยแล้วเราจะเลือกซื้อกองทุนไหนดีนะฮะ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังครับ อ่าอย่าง ไล่ตามเงื่อนไขของเขาเลยนะ คือส่วนตัวเนี่ยอย่างของผมเนี่ยอายุ สี่สิบ ปีเนาะ อย่างผมก็จะว่าอันนี้ก็คือผมนะครับ อายุ สี่สิบ ปี นะฮะ ถ้าผมซื้อ SSF ใช่ไหมฮะ SSF เนี่ยเงื่อนไขเขาคือซื้อ สิบ ปีถือไว้นะฮะ สิบ ปีแบบนี้เป็นต้น ฉะนั้นพอผมอายุ สี่สิบ เนี่ยผมซื้อ SSF ไว้เนี่ยผมถือเพียง สิบ ปีเนี่ยตอนอายุ ห้าสิบ ผมก็สามารถที่จะเอาเงินที่ไปฝากตรงกองทุนตรงเนี้ยเอาออกมาใช้ได้แหละนะครับ ก็คือขายตอนอายุ ห้า สิบ แบบนี้เป็นต้นครับ โอเคก็ใช้เวลาถือประมาณสิบปีนะแล้วเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องฝากประจำสม่ำเสมอทุกๆปีด้วยปีไหนเราอยากจะซื้อกองทุนเราก็ซื้อเพื่อลดหย่อนได้หรือปีไหนเราอาจจะแบบมีภาระต่างๆหรือว่าอาจจะเปลี่ยนงานไม่ได้ส่งแบบสม่ำเสมอเนี่ยปีนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อครับตรงนี้คือถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยของ เอส เอส เอฟ นะฮะมาต่อครับแต่ถ้าผมซื้อ rmf ล่ะ ถ้าผมซื้อ rmf เนี่ยฮะเงื่อนไขเขาคือ ถือเนี่ยห้าปี ถือห้าปีแบบนี้ครับแต่ว่าผมอ่ะจะขายได้ตอนอายุห้าสิบห้าปี ครับอันนี้คือเงื่อนไขตอนขาย ห้าสิบห้าปีนะฮะหมายความว่าผมเนี่ยตอนนี้อายุสี่สิบแล้วจะขายเนี่ยตอนอายุห้าสิบห้าเนี่ยต้องใช้เวลาถือเนี่ยคือสิบห้าปีนะฮะ สิบห้าปีผมจะต้องถือมากกว่าตัว เอส เอส เอฟ นั่นเองครับโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า คนที่เหมาะสมกับการซื้อ เอส เอส เอฟ เนี่ยอยู่ในช่วงอายุประมาณยี่สิบนะครับจนถึงสี่สิบห้าปีเพราะว่าระยะเวลาในการถือเนี่ยไม่ได้นานมากครับตามเงื่อนไขของเขาเลยก็คือสิบปีนั่นเองครับ สำหรับ rmf เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราอายุสี่สิบห้าปีเนี่ยขึ้นไปเราจะใช้เวลาถือเนี่ยเพียงแค่สิบปีเท่านั้นนะฮะ หรือถ้าใครที่อายุห้าสิบปีเนี่ยก็จะใช้เวลาถือเพียงแค่ห้าปีครับเราก็สามารถที่จะถอนเงินจากกองทุนเนี่ยออกมาใช้ได้นั่นเองครับ แต่ถ้าใครที่ซื้อกองทุนตอนอายุห้าสิบห้าเนี่ยก็จะต้องบวกเพิ่มไปอีกห้าปีนะครับตามเงื่อนไขของเขาตรงนี้ ฮะแล้วเราก็สามารถถอนได้ตอนอายุหกสิบปีนั่นเองสำหรับกองทุน rmf นะครับคราวนี้ทุกคนก็จะเห็นภาพแล้วว่าเราควรจะซื้อ ssf หรือว่า rmf ดีครับในการลงทุนระยะยาวโดยส่วนตัวผมมองว่าการลงทุนในการซื้อกองทุนรวมแบบนี้ช่วยทั้งสองเรื่องเลยครับคือหนึ่งครับในการลดหย่อนภาษีประจำปีนะสองก็คือเราอะมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นจากระยะยาวในการเราเลือกซื้อกองทุนด้วยนั่นเองครับคราวนี้มาต่อกับอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนน่ะสอบถามเข้ามาคือเราควรจะซื้อตอนไหนดีเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นครับว่าตอนช่วงสิ้นปีเนี่ยตามธนาคารเนี่ยคนจะเยอะมากเลยแห่เข้าไปซื้อกองทุนกันนะฮะอันนั้นก็คือเขาซื้อเพื่อที่จะไปลดหย่อนภาษีตอนเวลาเรายื่นอีกปีหนึ่งถัดไปนั่นเองครับซึ่งของผมเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนในการซื้อนะครับกองทุนแบบที่หนึ่งก็คือซื้อตอนที่ราคาสินทรัพย์หรือว่าหุ้นตกนั่นเองครับและเราก็เข้าไปซื้อในช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะได้ต้นทุนที่ราคาค่อนข้างถูกนั่นเองแต่ว่าวิธีเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้แล้วก็ศึกษาข้อมูลเชิงลึกในสินทรัพย์ตัวนั้นเป็นอย่างดีครับมีความรู้ความเข้าใจ เราจะได้เข้าไปซื้อได้อย่างถูกจังหวะนะฮะแต่อีกอย่างหนึ่งครับแต่ถ้าใครที่ไม่มีเวลาเนี่ยผมก็จะแนะนำแบบที่สองก็คือการซื้อแบบ dca นะครับ dca ก็คือการซื้อกองทุนแบบค่าเฉลี่ยรายเดือนไปคล้ายๆกับอารมณ์เหมือนเราฝากเงินประจำธนาคารทุกๆเดือนทุกๆเดือนแบบนั้นนะฮะแต่เพียงแค่เราซื้อกองทุนเป็นประจำทุกๆเดือนนั่นเองครับวิธีนี้อาจจะไม่ได้ราคาที่ดีที่สุดนะแต่ว่าเราอ่ะก็คือจะซื้อเฉลี่ยบางทีก็อาจจะถูกบางทีก็อาจจะราคาสูงพอค่าเฉลี่ยออกมาเนี่ยเราก็จะได้ราคาที่เหมาะสมออกมานั่นเองครับอีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยในเรื่องของวินัยในการออมครับซึ่งตรงนี้ครับผมถือว่าสำคัญมากๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเก็บเงินก้อนก้อนหนึ่งไว้แล้วเราไปซื้อตอนช่วงที่ราคามาถูกนะครับแต่ระหว่างปีนั้นน่ะถ้าเราเกิดแบบมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินอาจจะไปเที่ยวหรือว่าซื้อของอื่นๆเนี่ยเงินก้อนนั้นเนี่ยอาจจะเหลือน้อยลงและไม่ได้ซื้อตามเป้าหมายที่เราต้องการไว้นั่นเองครับซึ่งผมมองว่าการลงทุนแบบ dca เนี่ยก็จะเหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาดูหุ้นรายตัวหรือว่ามานั่งศึกษาข้อมูลเชิงลึกครับเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่เราไปลงทุนเนี่ยเราก็ปล่อยให้หน้าที่เนี่ยเป็นของผู้จัดการกองทุนที่เราเลือกลงทุนเนี่ยดูแลแทนนั่นเองครับมาถึงตอนนี้แล้วทุกๆท่านก็เข้าใจแล้วว่า ssf กับ rmf เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรและเราควรจะเลือกซื้อตอนไหนควรซื้อในปริมาณเท่าไหร่เนี่ยซึ่งถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถสอบถามทางเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยครับในตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องกองทุนรวมนะฮะถ้าใครไม่อยากพลาดสาระความรู้สนุกๆของ Money Trip แบบนี้ครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม Winner Thunthorn สวัสดีครับ